มันเป็นห้องมาไหน ตัด <laughs>
ไปละไปละ
แม่นแล้วไอ้ตุ้ม แม่นแล้ว
ต้นเคยมาแล้วแม่แล้ว
ไอ้วัด
อย่าเบรกหน้าสิรถอย่าเบรกหน้าสิ
ไม่ปลามาหินนะ โหบกอกนะ ฮะไปที่ดินถมฮะมด
ยังหัวกัน หัวแล้วละ
มามาลงมาเลย เออเนี่ยมดข่วยที่ดินถมฮะ เนี่ยขาขึ้นมาขึ้นยากมันเป็นนั้นมาหิน
ลูกหวานเฮ้ย หืม
โอ้เหลว
ที่จริงตัวอะไรนะ
โอ้ลำลำลำ มาลงมา เจอทางออกแล้วลงมาลงมา ฮะ ใช่ค่ะ เตรียมท่าลงดีๆ เตรียมท่าลงดีๆ <laughs>
เขาแข่งขายาวเขาได้เปรียบ
พระแถวมาขำ ตู้พระแถวกว้างเหรอ แล้วซ้ำหมอพับเหรอ
โอ้ลงควบลงมาเลย
<laughs>
แน่มันจะบักอ่ะ เนี่ยเนาะ
ก็นี่เราลงติ๊กๆเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ย ฮะ
นี่ก็ลงอย่างเดียวเลยเนาะ
แม่นแม่นจะมีลิงห้ามลิงลิงห้ามกับโหด
เนี่ยมันก็ ที่เราขึ้นมาเราเกี่ยวไปหาเนาะ
แม่นแม่นแม่น ขึ้นมาได้อะเอาเลาะออกขวาเนี่ย
เบรกหลังนะครับ ถ้ายืนนี่มันมาได้ละ เลย ยืนเห็นไหมพี่ น่ะน่ะมันยกโคนสีเนี่ย
โอ้ภาพอ่ะ โอ้ภาพอ่ะ เห็นจีมอสเห็นจี
โอ้ยโอ้ย
เอาแต่งห้องลงมาให้แล้วเนอะ
ไปเลยไปเลย
เลย
โอ้ ขึ้นกระบะช่วงนี้นะ เบรกหลังเบรกหลังเบรกหลัง
<laughs> เจอแล้วเจอทางออกแล้ว
อย่างนี้แกเนี่ย เออเนี่ยเราเรื่องมาขึ้นนี่
ครับผมเขามาพันเนี่ยมันมาขึ้นแล้วอ่ะ แม่กับสองคนไอ้ตุ้มเนี่ย ช่วยกันกับบอยอ่ะ
ปี ต้นปีแล้วแล้วก็หา
แม่นแม่นปีแล้ว
ที่บาหาที่ไหน
แม่น
แล้วนี่ไปลงที่ไหน
เมือนแล้วเนี่ย
แน่พระเจ้าหลวงเลยครับ
อ๋อ
นี่ถ้าไปลงไปนี่ไปแปะ แลนกว้างๆผมแลน แล้วก็ลงลิงขวา แม่น <laughs> มาไกลละ
ได้วิ่งถนนดำแล้วเนี่ย มาอย่างเซ่เนี่ย โอ้เด้หน่อยนี่นะ
<laughs>
ยังได้ก็ดึงมาขึ้นเนี่ย
แม่นมันพันนะมันเป็นมหินอะ
มาทางนี้ นิดเลยอ่ะ
เอาไม้นะ
หมดแล้วรู้เนาะ
เอาเอาอ้อมไปลงปุ้นก็เอาลงนี่
ฮะ
เอาอ้อมไปลงที่เกาไม้ปุ้นก็ไหวลงนี่
ลงเนี่ยกัน
ลงเนี่ย อันนี้อันนี้จริงเหรอท่านก้องไก่ฮะ
อันเนี้ยมันจริงแต่อันเนี้ยมันล้วน
มันยาวเนาะ
เออมันล้วนเนี่ย
โอ้มันต้องมาขึ้นอย่างเงี้ย
ยาวตัว ตั้งแนวนะ
ถ้าดินอยู่กับยุงแคนมันจะยักอยู่
เออ
เจอบะหินอย่างนี้นี่
เจ็บมาไหนเด้อ
ดีมันมันงอแขนเราแล้ว
ปิ้งก่อนเนอะลายโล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 เนาะ
พี่ปุ่มมันว่าเช่าเช่าเช่า
มีที่บังก้นห้วย
ไปเอาลงไปก่อนเลย
อ่ะ
โอ้ผมพูดจริงเนาะ
มันจะมีของตังเดียวนะ ให้จู่ลงดีกว่ามันแค่เจ็บเด้อใบไม้มันหนักเบ้ย <laughs> จอมลงไรปุ้นก็ จะลงนี่มันลงไรปุ้น เอามาเลย ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยเตย ช่วยช่วยเตยช่วยเตย เฮ้ยจอดไม่ได้เตยเด้อเด้อ
ครับ
ไม่เอา โอ้ย ไอ้เตยไปก่อนไอ้เตยไปก่อน ใส่เกียร์ไปก่อนไอ้เตยใส่เกียร์
โอ้ว่างเหรอ
พับหัวไอ้ตีนพับหัวไอ้ตีนผมนะ
เดี๋ยว
เอ้า
เพ่เพ่เพ่ลงมาครับเพ่
เมื่อกี้เขาเกียร์รู้ว่างเหรอ
เพ่
เอ้า มา
เนี่ยไอ้บูนลงมาเนี่ยจับกูเนี่ยตะกี้เปิดออกมาเนี่ย โจรอันนี้ทำทุกที่มันจะเบรกอ่ะ
อ่าแม่นแม่น เนกเอาไม้นี่ไว้บุญ เนกเอาไม้นี่ไว้
ไอ้บูนขวดหรือว่าใบไม้เมินเด้อ
ไอ้บุญเบรกมาอยู่นะ
โอ้ยอย่าอย่าเด้อ
<laughs> ไม้ไม้มันนักล้ำมาเน็ตนะ
สวัสดีสวัสดี เออพี่พี่ได้สวัสดีเขา โทรศัพท์ออกตัน
อันนั้นขบูรุดนะ
รู้เห็นละ
ต่อต่อคือขบูรุดนะ
ปิดกันหนึ่งยังทันขึ้นมา
มา
ท่านปลอดภัยครับ
มามา
เดี๋ยวไปช่วยเขาก่อนอันนั้นเหมาะ เดี๋ยวเอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย ตะกี้กูอาจจะลงประเภทละ